หรือยัง
พร้อม
ทิ้งตัว หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สอง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สาม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่ หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบแปด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบเก้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบสิบ
อ้าวสิบครั้งอาวุโสขึ้นครับ อ้าวหาช่องหาเหลี่ยม หาช่องหาเหลี่ยมพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วทิ้งตัวหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ
เซตที่สองเริ่มทิ้งตัว
สิบ
หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สาม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่ หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบหก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบเก้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบสิบ
เอาเซตที่สองของอาวุโสโอเคนะครับเซตที่สองพร้อมแล้วทิ้งตัว หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สิบอ๋อเซตสองจบครับ
อ้าวต่อไป เซตที่สามเริ่ม ทิ้งตัว หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สอง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สิบ
เซตที่สามนะครับเซตที่สามอาวุโส พร้อมแล้วทิ้งตัว หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่ หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สิบ เซตสามจบครับ
อ้าวต่อไป เซตที่สี่ทิ้งตัว หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สาม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสอง
ต่อไปเซตที่สี่นะครับของอาวุโสพร้อมแล้วทิ้งตัว หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สิบ เซตที่สี่อาวุโสจบครับ
ไปเซตที่ห้าทิ้งตัว หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สอง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่ หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ
เซตที่ห้าของอาวุโสนะครับของอาวุโสพร้อมแล้วทิ้งตัวครับ
ช้าๆ
หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สิบอ๋อเซตห้าจบครับอาวุโสเซตที่หกพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วทิ้งตัวหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สิบเซตที่หกจบครับ
ต่อไปเซตที่หกดึงแบบการดีดตัวครับ เอาเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หมด อ่าเซตสุดท้ายนะครับของอาวุโสเซตที่เจ็ดแบบ ดึงดึงอ่าหลังชน หลังชนบาร์นะครับหลังชนบาร์พร้อมแล้วเริ่มหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ แปด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอิบ เก้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองเอ๊บ สิบเซตที่เจ็ดจบครับ